อดีตช่างซ่อมรถยนต์ตกงานเปิดบังกะโลขายยาบ้า อ้างถูกเลิกจ้างช่วงโควิด ได้เงินชดเชยซื้อยาบ้ามาจำหน่าย พันตำรวจเอกนุติ ศักดิ์สุภาพ ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม สั่งการให้ร้อยตำรวจโทจุฑามาศ ลายพรหม รองสารวัตรกองกำกับการสืบสวน พร้อมกำลังออกตรวจสอบที่บริเวณหน้าห้องพักหมายเลข เอ สอง บังกะโลโอเค ซอยจุฑางกูร สอง ถนนจุฑางกูร ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม หลังได้รับรายงานว่ามีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติด เมื่อไปถึงพบนายอภิชัย หรือตะแก้วนารี อายุ สามสิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ด หมู่ สาม ตำบลแวงนาง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ยืนอยู่ข้างรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อ ฮอนด้า รุ่นเวฟ สีดำแดง ไม่ติดป้ายทะเบียน มีท่าทางพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวขอตรวจค้น จากการตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน เก้า เม็ด ในกระเป๋าเสื้อแขนยาว และตรวจค้นบริเวณที่เก็บของใต้เบาะรถพบอีก เก้าสิบ เม็ด เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดพร้อมโทรศัพท์มือถือจำนวนหนึ่งเครื่องไว้ตรวจสอบ จากการสอบถามนายวิชัย เล่าให้ฟังว่าเคยทำงานเป็นช่างซ่อมที่บริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม แต่เมื่อมีปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทางบริษัทจึงลดจำนวนพนักงาน และเลิกจ้างเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา บริษัทได้ชดเชยเงินให้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท จากนั้นไม่มีงานทำจึงนำเงินนี้มาลงทุนซื้อยาบ้าจากคนที่รู้จักในตำบลเดียวกัน จำนวนร้อยเม็ดในราคา สามพันห้าร้อย บาท ครั้งนี้ลงมือทำเป็นครั้งแรก ได้มาเปิดบังกะโลเพื่อรอจำหน่ายยาบ้า ก่อนที่จะเสพไปด้วยตนเองหนึ่งเม็ด เหลือยาบ้า เก้าสิบเก้า เม็ด เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไว้ในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย เจ้าหน้าที่ได้นำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองมหา